สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหางานทำอยู่นะคะ วันนี้บริษัท NSK สปริงจำกัด เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ได้มีการเปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตทั่วไปผู้ชาย และพนักงานเย็บจักรอุตสาหกรรมผู้หญิง เพื่อเข้าปฏิบัติงานที่โรงงานผลิตเบาะรถยนต์ บ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นการเปิดรับสมัครพนักงานโดยตรง หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็มารับชมรับฟังรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครนั้น พนักงานฝ่ายผลิตทั่วไปคือผู้ชาย และพนักงานเย็บจักรอุตสาหกรรม ผู้หญิงที่มีประสบการณ์ในการเย็บจักรอุตสาหกรรมนะคะ มีคุณสมบัติดังนี้นะคะ ผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป วุฒิการศึกษาตั้งแต่ม.3 ขึ้นไป ปวช ปวส ก็รับนะคะ สามารถทำงานกะกลางคืนได้ รายได้และสวัสดิการที่จะได้รับ รายได้เฉลี่ย 15,000 บาทถึง 20,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ รายได้วันละ 400 บาทต่อวันไม่รวม OT มีค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าอาหารกลางวันวันละ 22 บาท ค่าทำงานกะกลางคืน 100 ถึง 200 บาทต่อวัน เงินพิเศษ 116 บาทต่อวัน มีรถรับส่งพนักงานและเครื่องแบบพนักงานให้ฟรีนะคะ มีเงินนำเที่ยวประจำปี สถานที่ปฏิบัติงานนั้นอยู่ที่บริษัท NSK สปริงจำกัด โรงงานผลิตเบาะรถยนต์ สาขาบางโพ ตำบลสนามจันทร์ อำเภอบางโพ จังหวัดฉะเชิงเทราหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถไปสมัครที่พนักงานฝ่ายผลิตทั่วไป และพนักงานเย็บจักรอุตสาหกรรม เพื่อเข้าทำงานที่บริษัท NSK สปริงจำกัด สามารถสมัครได้ทุกวัน เวลา 9 นาฬิกาหรือสอบถามได้ที่ 02 315 7606 หรือ 082 324 2812 ที่แผนกบุคคลได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานและกำลังมองหางานทำอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะทุกท่านผู้ชมที่ยังมีบริษัทที่ยังเปิดรับสมัครพนักงานอยู่แอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขอให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆเดี๋ยวแอดมินจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อในครั้งต่อไป ขอบคุณมากค่ะ